ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเลยช่อง scoop อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในผม map กองบิน ห้าสิบหก นั่นเองนะครับผมนี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานทหารกองบินที่ ห้าสิบหก นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปขับเครื่องบินรบอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันในชุดเดิมนั่นเองนะจ๊ะนสนสทนะผมนี่นะครับนอกจากเราจะมาเป็นราชานสทในวันนี้แล้วนะครับผมจะพาทุกคนไปเป็นนักบินขับเครื่องบินของกองทัพอากาศกันดีกว่านะจ๊ะนี่นะครับผมนี่นะฮะหลังจากในคลิปที่แล้วนะที่ผมพาทุกคนมาบินลำนี้แล้วนะครับผมนี่นะฮะนี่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 นะครับผมนี่ในคลิปที่แล้วนะเรามาบินลำนี้ไปแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราทำการไปบินอีกลำหนึ่งดีกว่านะครับผมนี่นะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มน้ำเงินขาวนั่นเองนะครับผมนะอ่าส่วนอีกลำหนึ่งนะครับผมก็สีมันก็จะแบบดุเดือดมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสีมันก็จะแบบดูรบดูแบบสายบูมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะนี่นะครับผมนี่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 นะครับผมนี่คือเครื่องบินของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ ที หก นั่นเองนะครับผมโอเคโอเคโอเคนะครับ ไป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 นี่นะครับนี่นะครับมีลายของเอ่อกองทัพอากาศไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับแล้วก็มีธงชาติไทยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะว่ามันเป็น map ของเอ่อจำลองการเป็นนักบินของกองทัพอากาศไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับโอเคโอเคนะฮะคือใน Roblox เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็น map ทหารไทยเยอะแยะนะครับผมแต่ว่านานๆทีผมจะแบบเห็นเป็นแบบ map ทหารขับเครื่องบินอย่างนี้เนาะ นะฮะหลังจากในคลิปที่แล้วนะครับผมที่แบบคลิปนู้นเลยนะครับผมที่ผมพาทุกคนขับ f16 ใน map ยะลาไปนะครับผมตอนนี้ map ยะลาก็ปิดตัวไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว map ยะลานะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับมาเปิดนะครับผมเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมอ่าผมได้คุยกับทางเจ้าของ map ไปแล้วนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามา remove before flight กันก่อนนะครับผมอ่าผมมีข่าวดีมาบอกนะครับผมเดี๋ยว map ยะลาจะกลับมาเปิดตัวนะครับผมก็เร็วๆนี้นะจ๊ะโอเคนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวทำการ เก็บไปก่อนนะครับนี่นะฮะอ่า remove before flight เนี่ยนะครับเขาเขียนว่าให้เรา remove แล้วก็ remove ออกไปนะจ๊ะนี่นะครับผมโอ้โหดูดินะครับนี่ใส่ชุดรอดอเรามาขับเครื่องบินรบเลยเหรอนะครับท่านผู้ชม นะฮะก็ map สไตล์แบบนี้นะครับผมข้อดีก็คือเราสามารถมาเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะฮะนี่อันนี้จะเป็น มุมด้านหลังนะครับผมนี่เราสามารถเข้าไป พี โอ วี ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้มันมันติดนิดนึงนะมุมกล้องมันติดนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้าก็ได้นะครับผมอ่านี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเก้าอี้ดีดตัวเหรอทุกคนเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะโอเค นี่นะครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินเราไหลแล้วเว้ยไปข้างหน้าก่อนนะครับผม โอเคไปด้านหน้านะครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ห้องนักบินนะครับผมนี่เรารีมูฟออกไปตรงนี้นะครับผมโอเค นะครับผมไปไปไปทำการ สตาร์ทเครื่องบินนะครับผมกดตัว Y นั่นเองนะครับผม เอ้าทำไมมันกลับมาเฉยเลยเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมรีมูฟออกไปหมดแล้วนะทำไมมันกลับมาเฉยเลยวะอะไรวะนะฮะงงเลยนะฮะ เอ้าแล้วผมต้อง รีมูฟใหม่เหรอนะฮะหรือมันรีมูฟไม่ได้ไม่รู้ช่างมันมันบั๊กนะฮะ <laughs> เราบินอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยนะเครื่องจะพังไหมนะครับ <laughs> โอเคโอเคไปครับผมเดี๋ยวทำการ ลองไปบินกันเลยดีกว่านะครับไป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 นี่นะครับทำการปิด canopy ของเราลงมานะครับนี่นะฮะเราสามารถหาเพื่อนมานั่งด้านหลังได้นะครับผมโอ้โหดูดินะฮะการเป็นนักบินนี่คือแบบเป็นความฝันของชายไทยหลายๆคนนะครับผมตั้งแต่เด็กจนโตนะครับหลายๆคนก็อยากเป็นนักบินกันทั้งนั้นนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบ เท่นะครับผม นักบินเป็นอะไรที่โคตรเท่นะฮะเออมันเป็นในในในความเห็นผมผมมองว่าแบบนักบินมันคืออาชีพที่เท่ที่สุดใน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 ความคิดผมแล้วนะ โอเคนะครับผมไป โอเคโอเคทำการเลี้ยวขวาเลยนะจ๊ะ นี่นะครับผม ทำการแท็กซี่เครื่องไปนะครับ ไปที่รันเวย์นะครับผมโอ้ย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  drift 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 <laughs> โอ้ย drift เฉยเลยนะครับผมไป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 เกือบชนอาคารสำนักงานแล้วนะครับ โอเคโอเคนะครับผมไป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 นี่นะครับผมนี่ดูมีปากปากฉลามเหรอใช่ไหมฮะ โอเคครับผมทำการแท็กซี่เครื่องไปนะฮะมันจะอืดๆนิดนึงนะครับจังหวะแท็กซี่นะนี่ขนาดผม แบบ full power ไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะครับผมนี่ตรงนู้นเห็นไหมเหมือนมีเป็นวัดมีอะไรด้วยนะครับ ตรงนู้นนะครับผม นะครับนี่มีมีวัดมีศาลาอะไรอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับผมเอาไว้เป็น สิริมงคลนะครับ เวลาที่เราจะ ออกรบกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ลำนี้บินยากหรือเปล่านะครับผม ลำที่แล้วก็บินไม่ยากนะครับ แต่ว่าผมแบบยังไม่ค่อยแบบ คุ้นชินกับการแบบลงจอดสักเท่าไหร่นะครับผมก็ต้อง มาลองดูนะจ๊ะ โอเคครับผมเดี๋ยวทำการ เลี้ยวนะครับผมนี่นะครับตอนตอนเราเลี้ยวบนพื้นนะครับ เราก็จะใช้เป็น เอ ดี นั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็น นี่นะครับ rudder มันก็จะโยกไปโยกมาอย่างนี้เนาะโอเคนะครับ ส่วนการ control บนท้องฟ้านะครับ เราก็ต้องกดตัว C นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้เมาส์เป็นตัว control นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปในรันเวย์แล้วนะครับ ไปครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้ารันเวย์แล้วนะครับ ไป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  โอเคครับผมเร่งความเร็วนะครับผมกด เอฟ หนึ่ง ครั้งก็จะเป็น flap นะครับผม อ่านี่นะครับ flap นี่นะฮะ flap โอเคนะครับนี่มันก็จะกาง flap ออกมาแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ ไปครับผมโอ้ยเครื่องบิน drift ไว้เฮ้ย นะครับผมไปครับเดี๋ยวทำการเร่งความเร็วกันเลยนะครับผมนี่นะครับนี่เป็น ห้องนักบินนะครับผมนี่มันกดอะไรได้ด้วยเนี่ยนะครับผมนี่นะมันกดได้นะครับผม นี่นะฮะโอเคครับผม มาแล้วครับความเร็วของเรามาแล้วครับนี่ เอส พี ดี นะครับผม โอเคนะครับหนึ่งร้อยนะครับผมกดตัว C นะครับเพื่อทำการ เชิดหัวเครื่องบินขึ้นนะผมนี่นะครับโอ้ย มันมันยังไม่ขึ้นอีกวะ ขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลยนะฮะนี่ทำการเก็บ flap นะครับแล้วก็เก็บล้อนะครับกดตัว G นะครับนี่นะครับ ดูดิฟินจัดอะตอนเก็บล้อนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหดูดิแล้วทำไมเราไอ้ที่เรารีมูฟออกไปแดงๆเนี่ยมันไม่หายเลยเหรอนะครับผมงงเลยนะครับผม นี่นะครับไปเดี๋ยวทำการบินกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะตอนนี้เรา อัด power สุดนะครับเดี๋ยวเราขอลอง ตีลังกาได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูดิได้นะฮะโอ้ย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  โอ้โห เราบินบินบินโอ้ยโอ้ยโอ้ยสตอนสตอนสตอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยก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 หัวขึ้นไปยกหัวขึ้นไปเออเหอะนะครับผมดูดีนะครับไปเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับผม โอ้แต่ อ่าเนี่ยครับนี่ผมจำลองเครื่องบินตกให้ดูนะฮะคือตกไปแล้วมันมันไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราบินไป low pass ดูดิ บินไปได้ไหมเนี่ยนี่นะครับผมโอ้บินเร็วจัดนะฮะนี่ บินไป low pass บินไป low pass นะฮะ โอ้ดูดิความเร็วขึ้นจัดขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะฮะ โอ้ดูดิ นี่นะฮะโอ้โหนี่นะครับเราไม่ได้แบบมาเล่นสมจริงอะไรนะครับผมวันนี้ผมเล่นแบบ เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับผมโอ้โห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 สไลด์เว้ยเฮ้ยสไลด์เว้ยเฮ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 ้ยไฟลุกไฟลุก ไฟลุก ไฟลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งออกมาวิ่งออกมาเอ้าผมติด โอ้ยเครื่องบินตกเฉยเลยท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหบินเรื้อนไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหดูดินี่นะครับคือ เวลาตกเครื่องบินมันจะไม่ มันจะไม่ระเบิดนะครับผมแต่ว่ามันมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบแตกระเบิดเละอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็จะ ตกลงมาอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะควันขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโหดูดินะฮะ นี่นะครับมาตกกลาง กลางแท็กซี่เวย์มาตกจะถึงรันเวย์นะครับผมโอ้โหดูดินะฮะนักบินจะซวยไหมนะครับผมนะฮะนี่ดูดิชุดเราก็รู้แล้วนะครับว่าเราไม่ใช่นักบินนะฮะนี่ <laughs> เป็นรอดอมาขโมยนี่นะครับผมก็ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ตรงนี้แล้วนะครับผมนี่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองเดินสำรวจค่ายทหารกันดีกว่านะครับผมว่าในค่ายทหารเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกนะครับนี่จะเขียนว่าฝูงบิน สี่ศูนย์สาม นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ค่ายทหารไทยๆเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบเป็นถนนในค่ายเนาะตรงนู้นก็จะเหมือนเป็นวัดเป็นแบบศาลาเป็นเจดีย์อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระนะครับผมนี่ตรงนู้นมีเป็นพระอยู่นะครับผมแล้วก็อันนี้นี่น่าจะเป็นโรงไว้สำหรับเอ่อเก็บเครื่องบินรบนะครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะมีอยู่นะครับผม นี่นะครับผมนี่เป็นโรงไว้สำหรับเก็บเครื่องบินรบนั่นเองนะจ๊ะ นี่แต่ว่ายังไม่มีนะครับผมมีนะครับผมมีแต่เป็นเครื่องบินฝึกนะครับผมอยู่ด้านนู้นนะครับเป็นเครื่องบินใบพัดนั่นเองเนาะ โอเคนะครับผมก็เป็นประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ผมทุกคนมาลองขับเครื่องบินกันเล่นๆนะครับผมในเกม Roblox นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราจนจบในวันนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ้าวกดผิดเว้ยบ๊ายบาย